แล้วก็ทั้งเอกชน แล้วโดยเฉพาะมาเกี่ยวพันกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไกลๆด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่านะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรีไฟแนนซ์ และตัวเองก็อยู่ในวงการเงิน เรียนเชื่อว่าในห้องนี้เรามาจากหลายจังหวัด นะคะผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ต้องการคำตอบอยู่อย่างหนึ่งว่าเราติดปัญหาและส่วนใหญ่เราจะทำโครงการในระดับนะคะล่างแล้วก็กลาง แล้วก็กลางค่อนข้างบนก็นิดหน่อยเท่านั้นน้อยด้วยเราติดปัญหาเรื่องการกู้แล้วก็โดนปฏิเสธตอนนี้อัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่า 72.1% ที่โดนปฏิเสธตัวเลขล่าสุด
อื ม
ฉันเชื่อว่าในห้องนี้ทุกคนเนี่ยคงต้องการอยากจะทราบว่าแนวความคิดของท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง เราหนี้พวกเราเนี่ยที่ซื้อบ้านเนี่ย
อืม
เรามีหนี้ครัวเรือนกันสูงมาก ดังนั้นเนี่ยการที่จะผ่านเกณฑ์ของแบงก์เพราะตัวเองก็อยู่ ในการปล่อยสินเชื่อพวกนี้มาตลอด
นี่คนเรือนมันเยอะ
ก็คงต้องบอกเลยว่า
เยอะนะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่ากำลังซื้อนะคะของคนที่ซื้ออยู่ปัจจุบันเนี่ยจะสามารถผ่าน
บัตรเครดิต อืม ครัวเรือนนะ แต่นี่ซื้อบ้านมันน้อยใช่ไหมที่เหมือนบอกว่า 2-3%
การผ่านอนุมัติของแบงก์ได้ อัตราเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มสูงขึ้นในแง่ของรัฐะ
อืม
นะคะที่ท่านเป็นอดีตรัฐะและอาจจะเป็นในอนาคตอีกด้วย
นี่
ว่า มันควรที่จะให้รัฐเนี่ยนะทางภาคยอมรับหลักการพวกนี้ได้
อืม
บอกได้เลยค่ะว่ามันจะช่วยนะคะผู้ประกอบการอย่างมหาศาลแต่ตอนนี้ทุกคนไม่ได้คิดตรงนี้ว่าต้องการให้รัฐเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรและอย่างไรไอ้ค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว นะคะที่มาลดกันต่อเนื่องจน5ปี10ปีแล้วที่ลดกันมาทุกปี นะคะค่าธรรมเนียมจำนองหรือโอนอะไรก็ตามแต่ตอนนี้กำลังซื้อเราไม่มีแต่ทุกคนต้องการมีบ้าน ดังนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่า คุณกรณ์
อืม
มีแนวทางยังไงที่เสนอแนะพวกเราในที่นี้ที่เรามาจากหลายสมาคมนะคะธุรกิจบ้านจัดสรรอาคารชุดหรือว่า
อืม
ระดับนี้ค่ะตั้งแต่7ล้านลงมาเนี่ยเรามีปัญหาหมดในการที่ขอกู้ ขอความเห็นด้วยค่ะ
โอเค ครับผม ถ้าเราดูตัวอย่างของบางประเทศนะครับอย่างเช่นสิงคโปร์ วิธีของเขาเนี่ยคืออันดับแรกเราไปบังคับแบงก์เขาปล่อยกู้ไม่ได้ แล้วแบงก์เนี่ยการแข่งขันเขาก็มีในระดับหนึ่งคือเราก็อยากให้มีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าของเขามีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แล้วสาเหตุที่เขาก็อยากปล่อย แล้วโดยเฉพาะปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นประเภทสินเชื่อที่สำหรับเขานี่เขาถือว่าปลอดภัยและมั่นคงที่สุดเขาอยากปล่อย นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ปล่อยเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหตุผล ที่มาจาก ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องของ หนี้เสียนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการแบกรับภาระหนี้สินเพิ่มเติม เพราะฉะนั้น วิธีการอาจจะไม่ใช่ ไปแก้ตรงนั้นซึ่งถือว่าเป็นปลายเหตุนะครับ ถ้าเปรียบเทียบวิธีการสิงคโปร์เนี่ยก็คือเขาให้รัฐเป็นผู้ ก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเอง นะก็คือมีนโยบาย Public Housing แล้วก็ ใช้นโยบายแฝงนะครับก็คือ สิทธิ์ในการซื้อ ในอนาคตของลูกบ้าน นะของผู้ที่มาเช่าอยู่ของรัฐอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเมื่อคุณพร้อมคุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อระหว่างนี้เนี่ย ก็คือคุณเป็น
เช่าหมดเลยผู้เช่า
ผู้เช่าอยู่นะครับโดยมีรัฐ
อืม
เป็นเจ้าของ นะแล้วก็ ในส่วนของทาง ผู้ประกอบการเองเนี่ยนะก็จะเป็นผู้รับเหมาจากรัฐอีกต่างหากซึ่งรัฐอาจจะมอบหมายมาเลยนะครับให้กับแต่ละผู้ประกอบการว่าในพื้นที่นี้เนี่ย เราจะ subsidize การก่อสร้างบ้านสมมติ พันหลังนะครับในระดับราคาเท่านี้นะรัฐเป็นเจ้าของ แล้วก็ผู้ที่สนใจจะมาเช่าจากรัฐก็มาเช่าโดยที่มีสิทธิ์ที่จะซื้อในอนาคตได้จากรัฐนะครับมันก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้ เรื่องของโอกาสการเข้าถึงบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมีโดยง่ายนะครับสำหรับคนที่ตอนนี้เนี่ยฐานะการเงินยังอาจจะไปไม่ถึง ขณะเดียวกันเนี่ยแวดวงอสังหาริมทรัพย์แวดวงก่อสร้างก็ยังเดินได้ต่อนะครับจากการที่มีรัฐมาเป็นเจ้าภาพแทน ก็ผมว่ามันเป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับแล้ว ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการจัดการเจียดงบประมาณเท่าที่มีครับว่าจะใช้ทำอะไรครับ